สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เอาละครับหลังจากที่ทำสปาขัดสีฉวีวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสบายตัวมากก็ท้องก็เริ่มร้องหาของกินนะครับผมนี่พามาที่นี่เลยนิโกคาเฟ่และนี่คือคุณฤทธิ์เจ้าของครับสวัสดีครับ
สบายตัวมากเลย หิวแล้ว ไฮ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเป็นคนไทยเหรอคะ
คนไทยครับ
คนไทยแท้ๆเลยฮะ
หน้าไม่เหมือนคนไทย
ฮะ
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาทำศัลยกรรมกันได้
เลย <laughs>
ขอบคุณคุณหมอ
<laughs> อ้าวนิโกคาเฟ่ก่อนชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออ ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่านิโกคาเฟ่ครับ
นิโกะคาเฟ่ตัวนิโกะแปลว่าแสงแดดนะฮะ
ครับผม
ก็
อืม
มันเป็นความหมายดีๆอะครับว่ามันให้ความสบาย ชีวิตอะไรเงี้
อื
เป็นการเริ่มต้นของชุด
ยครับ
ม
ใหม่ๆต้องมีแสงแดดเข้ามาเป็น
ครับผม ครับผม
แสงสว่างมี
ส่วนผสมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
พลัง
เพราะว่าช่วงบ่ายแดดเข้าตรงนี้ร้อนมากเลยอย่างนี้เกี่ยวไหม
เฮ้ย
ครับก็เดี๋ยวมันจะติดฟิล์มแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวจะมีฟิล์มแล้ว
อันนี้พูดเล่นก็
เร็วๆนี้
ฮะ
อากาศข้างในเย็นสบายนะครับบรรยากาศ
ครับ
ค่ะ
ร้านดูทันสมัยนะครับ
ขอบคุณครับ
สไตล์การตกแต่งร้านอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ
จริงๆมันเป็น minimal Japanese นะครับผมเพราะวัสดุก็จะหลักก็จะเป็นสีครีมสีเทาแล้วก็สีขาว
ครับผม
อืมสบายตา
ครับผมโปร่ง
สบายตาดูไม่เยอะไม่น้อยจนเกิน
อืม
ครับผม
ไปมีแต่สิ่งของที่จำเป็นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่นอกจากจะเป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มแล้ว
ครับ
ก็ยังมีอาหารด้วย
ใช
ฮะ
เรามาพูดถึงอาหารก่อนดีกว่าเนาะ
่
ได้ได้ครับ
อาหารสไตล์ของที่นี่คือ
ชอบ ลักษณะอาหารเหมือนทานที่บ้านคนญี่ปุ่นทานเนาะก็จะเป็นอาหารว่าจะไม่ได้แฟนซีมากมายแต่ว่าใส่เป็นคุณภาพกับแบบว่าอาหารที่อร่อยลงไป
ครับ
อืม
จานแรกเลยไข่ไก่
ครับผม อันนี้ภูมิใจมากอันนี้เรียกข้าวหน้าหมูชาชูนะครับ
ครับ
ชา
ฮะ
เสิร์ฟในถ้วยดินเผา
อืม
แกงกะหรี่หมูทอดนะฮะ
ครับ
จุดเด่นของจานนี้ของร้านเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
คือแกงครับ
ฮะ
ทำนานมากเลยครับผม
โอ
อ๋อ
กว่า
ทำตั้ง้แต่มาปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
ฮะ
ก็
อันนี้ก็
ก่อนเปิดร้านมา
รอบที่400แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ครับก็จริงก็แกงกะหรี่ที่นี่ก็จะค่อยๆค่อยๆทำนะครับแกงกะหรี่ที่เนี่ยรสจะไม่ใช่รสจัดมากมายเนาะก็จะมันจะมีกลิ่นหอมนมอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ทงคัตสึเองข้างในจะค่อนข้างหนานิดนึงแต่ทานคู่กันแล้วอร่อยเป็นกลมกล่อมทานสบายๆครับ
ครับ เขาเรียกว่ารสอูมามิ นะมีครบทุกรสนะฮะอร่อยกลมกล่อมนะฮะ
ขอบคุณครับ ฮะ อันนี้เป็นชาเขียวนะครับชาเขียวลาเต้ถ้าสังเกตทานช้าๆมันจะมีหินของผลไม้อยู่
ฮะ เหรอ
นะแต่ว่าจะไม่ใช่ชาเขียวรสผลไม้เลยนะครับ
ดมหลอด เป็นไงคะ
มัน
สดชื่นไหม
เขาเรียกว่าอะไรมันหลงอยู่ในวงเวียนของ มวลหมู่แม่พันธุ์เหล่าไม้อะไรเงี้ย
นี่ก็เวอร์ตลอดอ่ะอวยให้ดีๆนะเออ
อันนี้อะไร
เสาวรสปั่นครับผม
เสาวรสปั่น
สับปะรด
โอ้พอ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  มันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชม
คือมันมีกับกากของสับปะรดอะค่ะ
เอามันเป็น
เม็ดเสาวรส
เม็ดเสาวรสครับผม
อืม
ลาเต้อาร์ตนะฮะก็เป็นรูปใบเฟิร์นนะฮะ
เป็นโรเซตต้าเอาเลย
พี่รู้ถึงขนาดว่าเป็นใบเฟิร์นเลยเหรอ
นั่นแหละฮะ ใช่ฮะมันเป็นลาย
เอาเลยครับ
basic นะฮะ
ครับผม
ดูนะฮะลาเต้อาร์ตนะฮะภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นช่วยในเรื่องของอรรถรสในการชิมนะฮะจากนั้นเราก็ต้องดมนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ผิดค่ะอันนี้
อ๋ออันนี้อ๋อโถขอโทษครับแหมขอบคุณมากนะลายไก่
เออ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านตั้งอยู่เอกมัยซอย 12 นะครับผมถ้าเข้ามาจากเอกมัยก็ตรงเข้ามาประมาณ
ครับ
300-400 เมตรนะครับด้านขวามือร้านแรกเลย
ครับร้านแรกเลย
ครับผมเป็นร้านกระจกร้านแรก
เด่นเด่นเด่น
เห็นเด่นชัดมากสวยงามนะฮะเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ครับ ตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดเนาะแล้วก็สตาร์ทตั้งแต่บ่ายโมงถึง last order 5 ทุ่มนั่งได้ถึงเที่ยงคืน
ครับ อืม
แต่ว่าในอนาคตก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดให้มันช้ากว่าเดิมนะครับก็อาจจะเปิดประมาณ9 โมงถึงเที่ยงคืนครับผมก็ในอนาคตจะขยายเวลาเพิ่ม
ครับ ขยายเวลาเพิ่มขึ้นวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ
โอ้โหวันนี้ใช้ชีวิตอยู่กับพายไก่ทั้งวันเลยนะ
ค่ะแทบจะเป็นผัวเมียกันเลยทีเดียว
ถ้าจะได้กันเสียกันซะแล้วนะฮะ
ได้กันแล้วนะคะ
มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าต่างคนต่างไปทำธุระของตัวเองไปสปาแยกย้ายกันไปเรายังไม่ได้คุยกันเลย
ได้ค่ะ อืม ค่ะ
พายไก่มีชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อจริงชื่อสุทธิวรรณสินประมวลแต่ชื่อเล่นจริงๆเนี่ยไม่ได้พายไก่
คือ
ชื่อเล่นจริงชื่อปอยค่ะเวสปอยก็แต่ปะ
ใครตั้งให้เนี่ย
เขินตัวเองวะ พ่อตั้ง
ทำไมพ่อเมื่อก่อนสมัยเรียนพ่อใส่เวทปอยไปโรงเรียน
ในร้อยเวสปอยไงไม่ใช่คือจริงๆชื่อมาจากที่พ่อเขาทำงานเกี่ยวกับหน่วยการพิมพ์เขาจะได้เป็นปอย
อ๋อ แล้วพายไก่ใครตั้งให้ล่ะ
พายไก่เนี่ยตั้งเองแต่ว่าใช้ในตอนที่ไปแกล้งแคนดิดพี่ดีเจเชาเชา
ครั้งนั้น
ดีเจเชาเชาใช่เขาแบบชอบนักศึกษาแอปแบลเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเด็กสมัยนี้นะมันต้องชื่อสองพยางค์ชื่อมันต้องแบบเหมือนพริตตี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเช่นน้องเข้ากล่องน้องอะไรเราก็เอ๊ะชื่อไผ่ไก่ดีกว่าพอใช้ชื่อนี้ปุ๊บคนจำได้เทปนั้นเขาก็เลยแบบทักทักทักแล้วก็ไปแกล้งเฮียหมูอีกทีนึงก็ใช้ชื่อนี้ปรากฏว่าตั้งแต่นั้นมาเราก็ไปแกล้งใครไม่ได้แล้วเพราะคนจำได้
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า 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 ว่าพายไก่นี่มาแกล้งชัวร์ถ้าชื่อนี้
อืม แสบแล้วเออไปแกล้งดาราคนไหนก็กลัวจะจำได้เขาก็เลยแบบไม่ให้แกล้งละ
แล้วให้เป็นเบื้องหน้าแทน
ไปอยู่เป็นพิธีกรภาคสนามไป
ซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยมาทำงานสาธารณแนโดยการเป็น
ครีเอทีฟก่อน
ครีเอทีฟก่อน
ใช
แต่มีด้วยบุคลิกที่เป็นคนสนุกสนานแบบนี้ทางพี่วิ่ลลี่พี่หอยเห็นก็เลยอ่ะ
่ ใช
ออกหน้ากองแล้วกัน
จับปั้นไปเลย
มีแฟนยัง
อืม
ไม่น่าจะมีนะฮะไม่ต้องอ่าน
คือ <laughs> เดี๋ยวก่อนสิ คือขอตอบแบบดาราหน่อย
โอเคคุณพายไก่มีแฟนหรือยังครับตอนนี้คบหาดูใจกับใครอยู่หรือเปล่าไอ้ที่มีข่าวกับณเดชน์นี่เรื่องจริงหรือเปล่าครับ
เออ
นะ
คือให้หนูตอบก่อนนะคะ
โอเค
คือจริงแล้วอยากให้โฟกัสที่เรื่องงานมากกว่าค่ะที่เรื่องส่วนตัวนี้ไม่อยากจะเปิดเผยอะค่ะ
อ๋อฮะ แล้วที่ไปกินข้าวณเดชน์อะฮะที่
ณเดชน์ไหนคะ
ณเดชน์เนี่ย
ณเดชน์คนขับรถเนี่ยเหรอ <laughs> ไปกินประจำ <laughs> ก็มี
มีไหมมีจริงๆมี
แบบใช่คบกันอยู่
คนในวงการ
ไม่วงการนอกวงการเนี่ยนะคะ
เป็นคนใช่ไหม
เป็นคนนี่พี่น็อต
อ๋อเป็นคนนะ
เอ้ยพี่น็อตนี่เคยมาออกสารแหน่หรือยังอะคะ
เคยแต่เป็นคนที่โดนคือแม่
<laughs> ตอนนั้นแกล้งคนใกล้ตัว
แกล้งแม่เราร่วมกับพี่วิลลี่พี่หอยแกล้งแม่
คราวนี้แกล้งพี่น็อตบ้างดีกว่า
แกล้งพี่ยากฮะบอกไว้เลยฮะ
เดี๋ยวคอยดู
อย่าคิดฮะเพราะว่าไม่มีคิวให้
งู คิวทองคิวทองใช่ไหม
ทานอาหารกันนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพายไก่มากๆเลยอุตส่าห์มาร่วม
ได้เลย ค่ะ
Click ไปเที่ยวไป ทานเลยจ้ะ
She thinks she's made of candy.
โอ้โห วันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแบบสบายรู้สึกแบบรีแลกซ์รู้สึกแบบได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้างดีใจ
ใช่ไหมอะไรบ้างเนอะหลังจากตรากตำงานหนักไถนากันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะฮะดูจาก
ไถนาเลยเหรอไม่ขนาดนั้น
ผิวหนังของพายไก่นะฮะเธอตรากตำแดดครับเรียบร้อยแล้ว
<laughs> แต่เมื่อกี้ไป scrub มาแล้ว มันรู้สึกดีมากผิวนุ่มมากเหมือน
เอากลิ่นโคลนสาบควายออกจากตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะมา
ใช่ค่ะ happy ตรงนี้โดนจิกกัดตลอดอะรักรายการนี้อ่ะ
happy วันนี้ขอบคุณพายไก่มากเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้จักตัวตนพายไก่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมสนุกๆจ้ะนะฮะปิดรายการเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ว่าเป็นคนเรียบร้อยเนาะ แสนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ้าวโอเคสัปดาห์หน้าอยู่กับเรา
อยู่ค่ะไม่ไปไหน
นะฮะติดใจความสนุกสนานของเธอนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการที่ไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลา
สองทุ่ม
ครึ่งทาง Travel Channel TrueVisions 89 และ
ครึ่ง
TrueVisions 50 นะครับวันนี้ขอบคุณกรมการท่องเที่ยวนะครับสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่อย่าลืมนะจ๊ะพายไก่อยู่กับเราลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
Was a victim. Father beat the system by moving bricks to Brixton and learning how to fix them. Liberate your sons and daughters.